จริงๆแล้วการตลาดออนไลน์นะกับการตลาดออฟไลน์ที่หลายๆคนเรียกกันจริงๆแล้วเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับหลายคนที่มีหน้าร้านเป็นเจ้าของธุรกิจก็บอกว่าเรามีจุดแข็งอยู่แล้วนะมันเป็นแค่นะทางเลือกทางหนึ่งหรือเปล่าไอ้ออฟไลน์ไอ้ออนไลน์เนี่ยนะครับนะจริงๆแล้วออฟไลน์นะคือก็จุดแข็งอยู่แล้วมีลูกค้าเข้าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วขายดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับยังไงลูกค้าอยากได้เขาก็เดินมาที่ย่านของเราที่เราตั้งร้านอยู่ในทำเลที่เราเลือกไว้นะฮะยังไงเขาก็เดินมาซื้อของเราอยู่ดีแล้วเราก็บริการเขาดีๆแล้วเขาได้รับบริการที่ดีเขาก็แนะนำต่อเขาก็บอกต่อลูกค้าก็มาหาเราหลายคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือมีหน้าร้านก็จะเข้าใจอย่างนี้นะครับก็คือธุรกิจมันก็เป็นมาอย่างนี้ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะครับเขาได้อาจจะยินได้ฟังมาบ้างก็ได้ว่าเรื่องออนไลน์เป็นช่องทางที่ดีนะแต่เขาก็คิดว่าไม่น่าสนใจอะไรเท่าไหร่ นะ แต่พอวันหนึ่งลูกค้าเริ่มหายไปคนที่เคยเข้ามาซื้อ ในร้านใหม่ๆก็เริ่มไม่มาทำให้มีปริมาณลูกค้าหรือจำนวนลูกค้าน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆหลายๆคนก็เริ่มกลับมาฉุกคิดว่าเอ๊ะธุรกิจที่ทำอยู่นี่มันจะส่อเขาว่ามันจะไปไม่รอดหรือเปล่าหรือมันมีปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่า ก็เลยต้องหาลู่ทางหาแสวงหาลู่ทางนะที่จะทำยังไงที่จะให้มี ลูกค้าเพิ่มขึ้นมากมายหลายคนพอมาเรียนรู้เรื่องการตลาดออนไลน์พอมาได้พูดคุยกับผมพอผมให้แนวทางเขาไปเขาก็บอกว่าเสียดายจริงๆนะที่ผ่านมาเขา ไม่คิดแบบนี้นะครับนั่นคือ mindset หรือวิธีคิดที่แตกต่างกันแต่วันนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วจริงๆแล้วออนไลน์เนี่ยแท้จริงมันแล้วไม่ใช่ทางเสริมหรือไม่ใช่ทางเลือกและ key ของออนไลน์กับออฟไลน์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแยกกันนะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าฉันจะทำออนไลน์หรือฉันทำออฟไลน์จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่แยกกันเลยนะครับ แต่มันคือเรื่องเดียวกัน 100% เลยที่มันสามารถ ทำงานควบคู่กันไปได้ ทุกคนตั้งใจฟังเรื่องนี้ดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าเพื่อนๆที่มาปรึกษาเรื่องธุรกิจออนไลน์กับผมแล้วเขาได้อะไรไปบ้างแล้วมันจะเปลี่ยนไปเป็นธุรกิจของเขาได้เลยทันทีเอาละครับผมจะเริ่มเลยนะครับให้เราย้อนคิดถึงสมัยก่อนนะครับ นะฮะทุกคนครับ ลองคิดถึงยุคก่อนๆนะครับ ยุคก่อนที่เราจะมีออนไลน์ยุคก่อนที่เราจะมีโซเชียลมีเดียต่างๆทุกคนไม่ได้มีมือถือที่จะ search หาข้อมูลอะไรๆกันได้ คุณจะมีวิธีการซื้อแบบไหน 1. คุณจะถูกกระตุ้นให้อยากซื้อ โดยทีวีวิทยุหรือสื่อประเภท สิ่งพิมพ์อะไรต่างๆหรือว่าประเภทแบบคัตเอาท์ที่ขึ้นอยู่ตามป้ายโฆษณาตามริมข้างทางที่คุณขับรถไปเจอหรือถูกใครกระตุ้นให้จำเป็นต้องใช้ต้องซื้อยกตัวอย่างสมมุติ ญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยอยากจะได้ แอร์สักเครื่องแล้วกันเนาะเพราะฤดูนี้ก็จะใกล้ที่ฤดูร้อนแล้วนะครับเอ๊ะไม่ใช่สิเป็นฤดูหนาวแล้วนี่นะ แต่ต้องการผ้าห่มแล้วกันนะผ้าห่มหนาๆผ้านวมดีๆอะไรอย่างนี้นะครับสักผืนหนึ่งถ้าญาติผู้ใหญ่ของคุณบอกว่าอยากได้แล้วคุณจะทำไง ลองคิดตามนะครับลองย้อนดูครับลองคิดดูนะครับเอาละครับเดี๋ยวก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดใจนะครับคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ save ไว้แล้วแชร์ด้วยนะครับ